ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto tech engineering ของผมอีกครั้งวันนี้เราจะพาไปดูสิ่งที่เหมือนหลุดออกมาจากอนาคตอย่างแท้จริง นี่คือ Tesla Model Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดา แต่นี่คือความพยายามครั้งใหม่ของ Tesla ที่จะปฏิวัติวิถีการเดินทางแบบอิสระ ใช้ชีวิตบนท้องถนนและสัมผัสการเดินทางแบบไม่จำกัดอย่างแท้จริง ถ้าคุณเคยคิดว่า Cybertruck ล้ำแล้ว รอดูคันนี้ก่อน แค่เห็นภายนอกก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่รถบ้านแบบที่เราเคยรู้จัก มันมีดีไซน์ที่ล้ำยุคเรียบเนียนและมีเอกลักษณ์แบบ Tesla ชัดเจนตัวรถได้แรงบันดาลใจจาก Cybertruck ที่มีเหลี่ยมมุมเฉียบคมและเสริมความแข็งแรงแบบยานเกราะ แต่ขยายออกให้มีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะกับการพักอาศัยตัวโครงอาจใช้เทคโนโลยีจาก Tesla Semi ที่ถูกดัดแปลงให้เหมาะกับการเดินทางไกลและใช้งานในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่านี่คือรถบ้านที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเกมสำหรับวงการ อาร์ วี อย่างสิ้นเชิง ไม่ต้องง้อน้ำมันไม่มีมลพิษแค่ชาร์จไฟแล้วออกเดินทาง Tesla ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแบบกลมกลืนไปกับตัวรถ ช่วยผลิตพลังงานเพิ่มเติมสำหรับการใช้งานไฟฟ้าภายใน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์หรือไฟส่องสว่างที่น่าทึ่งกว่านั้นคือมันสามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นได้อีกด้วย เสมือนเป็นสถานีชาร์จเคลื่อนที่ เมื่อเข้าไปภายในจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในบ้านอัจฉริยะ มากกว่ารถบ้านทั่วไปด้วยการออกแบบแบบมินิมอลเตียงนอนสามารถพับเก็บเรียบกับผนังได้ มีครัวขนาดเล็กที่ใช้ได้จริง และห้องน้ำแบบเปียกพร้อมระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นมีฟังก์ชันหลากหลาย โต๊ะเปลี่ยนเป็นที่ทำงานเบาะหมุนและปรับเอนได้หน้าต่างปรับแสงได้อัตโนมัติตามสภาพแสงภายนอก แต่สิ่งที่ทำให้ Tesla Motorhome สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นไม่ใช่แค่ดีไซน์หรือเทคโนโลยี แต่คือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับสูง นี่คือบ้านเคลื่อนที่ที่ขับเองได้ คุณแค่ตั้งปลายทางแล้วไปนอนตื่นมา ก็ถึงที่หมายไม่ว่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนหรือชายหาดระบบ Full Self Driving ของ Tesla ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้รวมถึงมีระบบปรับระดับช่วงล่างตามสภาพถนนทำให้สามารถลุยได้ทั้งทางเรียบและทางลูกรัง ซอฟต์แวร์ของ Tesla ทำให้ทุกอย่างเชื่อมต่อกันได้หมด ควบคุมผ่านมือถือหรือหน้าจอบนแดชบอร์ด ตั้งค่าแสงอุณหภูมิระบบเสียงหรือดูสถานะการชาร์จพลังงานจากโซลาร์ก็ได้ มีโหมดตื่นนอนแบบจำลองพระอาทิตย์ขึ้น และเพดานดาวเทียมจำลองสำหรับคืนที่ไม่มีดาวจริง Tesla Model Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือประสบการณ์มันคือเสรีภาพนวัตกรรมและความหรูหราที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ถึง Tesla ยังไม่เปิดเผยราคาหรือวันวางขายแน่ชัด แต่จากสิ่งที่เราเห็นมันแสดงให้เห็นว่าอนาคตไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คิดเลย